สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับแมวฟาร์มในบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาอัปเดตนกนะครับอัปเดตนกนะครับนกอันนี้คือเป็นซนนกเขาแขกนะครับนกเขาแขกนี่ผมจะทําแค่ไม่เกินหกคู่นะครับพ่อแม่เมื่อปืนนะครับตอนนี้มีสามคู่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ทําเยอะนะก็นี่ครับคือกงรอแต่ก่อนเป็นกรงไอของนกเขาใหญ่นะแต่นกเขาใหญ่ได้ย้ายไปไว้ข้างในละอันนี้ก็เป็นของนกเขาแขกเพราะว่านกเขาแขกนี่ ข้อดีเขาคือจะไม่ตื่นไม่ตื่นค้นแล้วก็เขาจะมีข้อดีในการฟักไข่นะครับนี่นะครับนี่ส่วนนี้ก็เป็นแขกสีนะครับเป็นสีตะาู่นะครับต่าู่เป็นสีอันนี้สีโมไม่ตัวเมียเป็นสีแดงนะครับคู่นี้ต่างสายนะครับตัวนี้ก็ให้ฟักไข่นกเขาใหญ่อยู่ตัวนี้ตัวเมียกําลังขึ้นฟักอยู่เนาะส่วนคู่นี้นะครับเป็นแขกสีขาวนะครับ ตัวนี้ก็คือฟักไข่ตัวเองอยู่นะครับคือผมจะเอาไว้จะเน้นทําพวกสีขาวนะครับเพราะว่าสีขาวนี่บางทีเขาเอาไปเล่นไม้ยากุนอะไรเงี้ยครับก็คือเนี่ยชุดนี้นะจะไว้เพราะมีสองฟองนี่นะครับให้ลูกขาวตาแดงตลอดนะครับคู่เนี้แล้วก็มาคู่นี้นะครับนี่ตัวเมียขึ้นรังฟักอยู่ตัวเมียในเป็นสีครีมสีครีมหัวจุกตัวผู้เป็นสีขาวแล้วคู่นี้นี่จ่ายลูก ออกมาเป็นนะครับมาดูลูกเขาเป็นสีมอใหม่นะครับเนี่ยนายจ่จายมาเป็นสีเนี่ยอ่าผมเรียกสีมอใหม่น,จะจมนะครับเขาจายลูกออกมาครับนี่ตัวนี้ก็ฟักไข่ของตัวเองอยู่เดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนข้างในเนาะลูกเขาแขกครับนี่นะครับพื้นที่ปล่อยร่งทางไก่ทางอะไรด้วยนะครับนี่คือไก่ชนนะครับนี่เย,ยงนอนครับ มีผลงานนะครับผมแต่ผมทําไม่เยอะทำแค่แม่สองแม่นี่ครับนี่ก็เป็นแขกนี่ครับคููนี้จะเกิดเป็นตัวผู้ตัวเมียก็จะเอาไว้ทําเป็นพ่อแม่พันธุ์นะครับแต่ตัวนี้น่าจะตัวเมียประมาณแปดปิเปอร์เซ็นต์แหละตัวนี้ก็แปดปิเพราะว่าเห็นคันเห็นอะไรนะครับนี่ก็ใส่อนุเขาใหญ่มาช้ำไว้ครับเสียงป่านี่ครับคันละ ว่าน่าจะไม่พลาดน่าจะเป็นตัวผู้ตัวนี้นครับนี่ก็น่าจะตัวผู้นะครับนี่พอดูทรงหัวรูปร่างเขาจะใหญ่กว่าตัวเมียคู่กันเนาะมาลอรุ่นดูตัวนี้นะครับนี่จับตะเกียบดูแต่เพราะว่ามันแข็งเพราะว่าน่าจะเป็นตัวผู้ไงผมมาใส่ไว้ครับตันนี้แขกลูกผสมนะครับนี่ครับตอนนี้กุ้งรวมกับที่ว่าผมาไว้พักนกนกมีแค่นี้ครับยังไงก็ ใครที่มาสนใจครับนกกระสอบถามมาได้ครับเบอร์โทรหรือไอ l ดี e ลก็บเบอร์นี้เลยครับศูนย์เก้าสามสี่สามหนึ่งสี่สองหกสี่ศูนย์เก้าสามสีสามหนึ่งสี่สองหกสี่ครับแมวนะครับฟารมในบ้านนะครับหรือโชค3ามคุณพลฟาร์มในบ้านนะครับยังไงฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ